นี้ครูมีเรื่องประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ ตอนนี้ครูเปิดสอนออนไลน์นะครับคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สออนไลน์ของครูนี้ก็คือพูดกันง่ายๆก็คือลงเพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็สามารถเรียนได้ตลอดชีวิตไม่จำกัดเวลานะครับจะเรียนตลอด 24 ชั่วโมงได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็มีระบบหลังบ้านที่ดูแลนะครับนักเรียนที่ไม่เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับด้วยฉะนั้นหากใครสนใจที่จะเรียนคอร์สออนไลน์ของครูนะครับก็สามารถ add Line ID ตรงนี้มาได้นะครับมีคอร์สให้เลือกหลากหลายนะครับหวังว่า นักเรียนหลายๆคนที่ต้องการจะเก่งภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะเรียนได้นะครับวันนี้เรามาดู conversation กันนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น conversation นะครับแต่ conversation อันนี้ก็จะออกตัวว่ามันเป็น conversation ที่ให้จำเป็น pattern นะครับจำแล้วก็ตอบปั๊บลักษณะเงี้ยไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าโจทย์ที่ถามแล้วตอบไปเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้การออกเสียงนะครับของแต่ละเสียงก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับเสียงแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการพูดปลอบใจนะครับผู้ปลอบว่ามาสายก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะติดธุระอะไรเงี้ยนะครับ secretary ออกเสียงตัวแรกนะครับ secretary ตัวนี้แปลว่าเลขานุการนะครับเสียง R เนี่ยจะต้องเป็นเสียงที่ลิ้นเนี่ย หดล่นเข้ามาแล้วเป็นเสียงตึงนะครับ secretary เลขานุการต่อไป late for เสียง T นะครับ late แล้วก็ for นะครับ late for ก็คือมาสายเพราะในประเด็นหรือเรื่องใดนะครับต่อไป meeting ee สองตัวเป็นสระนี้ก็เสียงยาวนะครับ meeting ก็คือการประชุมนะครับต่อไปคือคำว่า the first time นะครับเวลาออกเสียง first เสียง f ที่เป็นเสียงหน้านี้นะครับมันจะเป็น f f และเมื่อเป็น st ลงท้ายจะเป็น first first อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ time เสียง m นะครับ time แปลว่าครั้งพอรวมก็ใส่ the เข้าไปด้วยนะครับ the first times แปลว่าครั้งแรกนะครับต่อไป give give นี่แปลว่าให้นะครับเมื่อลงท้ายด้วยเสียง v ก็กัดริมฝีปากล่างนะครับ give นะครับ ต่อไป accuse accuse นะครับเสียงนี้ถ้าเป็นตัว s อยู่หลัง a e i o u ก็จะเป็นเสียงซอโซ่นะครับออกเสียงสั้นๆ accuse accuse ข้อแก้ตัวนะครับต่อไป had to ตัวนี้เราก็จะคุ้นอยู่บ้างนะครับ แปลว่าต้องนะครับ had to แปลว่าต้องคำต่อไปคือคำว่า take เสียงนี้เป็นเสียง k นะครับ take take คำนี้คือหยิบก็ได้จับก็ได้นำก็ได้หรือพาไปก็ได้นะครับต่อไปคือคำว่า boss boss คือเจ้านายนะครับ boss boss นะครับคำต่อไปคือคำว่า alright alright คำนี้แปลว่า ไม่เป็นไรนะครับ alright ตกลงโอเค ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปคือคำว่า worry worry คือกังวลนะครับ worry worry เป็นเหมือนเสียงสระอิที่อยู่ข้างหลังนะครับ ทีนี้มันจะมีโจทย์แต่ให้เราตอบเป็น pattern สั้นๆนะครับ ว่าเราจะตอบ pattern นี้จำได้ไง เป็น pattern ที่ฝรั่งชอบพูดบ่อยมากนะครับ เขาบอกว่า A secretary is late for a meetings for the first time เอาใหม่นะครับ A secretary is late for a meeting นะครับ for the first time นะครับ A secretary คือเลขานุการเนี่ยนะครับ is late for late คู่กับ for นะครับ แปลว่ามาสายนะครับ is late for a meeting การประชุม for the first time for คือสำหรับนะครับ the first time คือเป็นครั้งแรกนะครับ She gives an excuse นะครับ she gives เธอเลขานุการท่านนี้นะครับ ก็ให้ excuse ก็คือเหมือนเป็นเหตุผลหรือจะเป็นข้อแก้ตัวข้ออะไรก็แล้วแต่เป็นเหตุผลในการแก้ต่างของตัวเอง excuse นะครับ That th แลบลิ้น that ซึ่ง she had to take her son to the doctor. She had to take her son to the doctor. She had to นะครับ had to ก็แปลว่าต้องนะครับ เธอจะต้อง take her son take คือพาเนี่ยนะครับ ลูกชายของเธอเนี่ยนะครับ to the doctor เสียง R หลังนะครับ doctor ไปหาคุณหมอเนี่ยนะครับ Her boss says เจ้านายจะต้องพูด pattern ในลักษณะนี้นะครับ พูดบอกว่า "That's alright" นะครับ "Don't worry about it." That's alright. Don't worry about it. That's alright นะครับ th แลบลิ้นนะครับ That's alright ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ นั่น that ก็คือนั่น that's alright นะครับ Don't worry about it. Don't worry about it นะครับ อย่ากังวลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง conversation ซึ่งเราจะให้เห็นว่ามันจะมีโจทย์ลักษณะนี้นะครับ แล้วโจทย์สถานการณ์นี้เราจะจำ pattern ไงเพื่อตอบเลย อันนี้เป็น conversation ชนิดสั้นๆ ให้จำแล้วตอบก็มีหลายสถานการณ์ ก็ที่ครูทำมาก็ประมาณเป็นหลักร้อยสถานการณ์นะครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม